ยินดีต้อนรับสู่ USA Auto Car Review ช่องที่คุณไว้วางใจสำหรับรีวิวรถยนต์และยานพาหนะใหม่ๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า คือ Bell สามร้อยหกสิบ Invictus เจาะลึกสเปคฟีเจอร์และความโดดเด่นที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในวงการทหาร Bell สามร้อยหกสิบ Invictus ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธและภารกิจโจมตีเบา โดยมีเป้าหมายแทนที่เฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าที่ใช้งานอยู่ จุดเด่นสำคัญของ Bell สามร้อยหกสิบ Invictus คือระบบขับเคลื่อนแบบเครื่องยนต์คู่ ที่ช่วยให้เฮลิคอปเตอร์มีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นอตทำให้ตอบสนองได้รวดเร็วในสถานการณ์รบ โครงสร้างที่กระทัดรัดและน้ำหนักเบาช่วยให้บินคล่องตัว ทำให้ผู้ขับสามารถบินเลี้ยวได้แคบ ปีนขึ้นและลงอย่างรวดเร็วคุณสมบัติเหล่านี้สำคัญมากในภารกิจที่ต้องหลบหลีกการยิงของศัตรูและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว การออกแบบยังเน้นความล่องหนและความปลอดภัย ตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันตัวเองเพื่อเพิ่มโอกาสรอดในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคาม ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้ Bell สามร้อยหกสิบ Invictus สามารถทำภารกิจลาดตระเวนและโจมตีได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินติดตั้งเทคโนโลยีอาวอนิกส์ทันสมัย หน้าจอกระจกแบบมัลติฟังก์ชันระบบแสดงข้อมูลที่ติดตั้งบนหมวกนักบิน และระบบเล็งเป้าหมายช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และความแม่นยำ ทำให้ปฏิบัติการได้ในทุกสภาพแสง ทั้งกลางวันกลางคืนและสภาพอากาศเลวร้ายโดยใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์รวมข้อมูลเพื่อติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ระบบอาวุธของ Bell สามร้อยหกสิบ Invictus มีความหลากหลายและทรงพลังสามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีจรวดและปืนกลแบบหมุนได้ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหลากหลาย เช่นยานเกราะทหารราบและเป้าหมายทางอากาศความยืดหยุ่นนี้ทำให้เฮลิคอปเตอร์เหมาะกับภารกิจทหารหลากหลายแบบที่ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว จุดเด่นอีกอย่างคือการออกแบบแบบ modular ที่ช่วยให้เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เสริม เช่นเซ็นเซอร์เครื่องสื่อสารหรืออุปกรณ์เฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ Bell สามร้อยหกสิบ Invictus ยังคงประสิทธิภาพและเหมาะกับภารกิจหลากหลายตามความต้องการของสนามรบที่เปลี่ยนแปลง Bell ยังเน้นการบำรุงรักษาง่ายและลดเวลาหยุดซ่อมบำรุง ใช้วัสดุสมัยใหม่และระบบที่เรียบง่ายเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความพร้อมใช้งาน สรุปได้ว่า Bell สามร้อยหกสิบ Invictus ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร ด้วยความเร็วความล่องหนระบบอาวอนิกส์ทันสมัยและระบบอาวุธที่หลากหลายทำให้เป็นอาวุธที่ทรงพลังและเชื่อถือได้สำหรับภารกิจยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นลาดตระเวนหรือโจมตี Bell สามร้อยหกสิบ Invictus มอบประสิทธิภาพสูงสุดพร้อมความปลอดภัยของนักบิน ขอบคุณที่รับชมรีวิว Bell สามร้อยหกสิบ Invictus หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวยานพาหนะใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Review นะครับ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถนำเสนอคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ได้อีกรอติดตามรีวิวใหม่ๆ ได้เลยครับ